สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ลูกค้ารับไม่ได้หลังสั่งจิ้มจุ่มมากินที่บ้าน เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก หลังจากที่ในขณะนี้ราคาหมูแพงจนน่าตกใจ ล่าสุดผู้ใช้เฟซบุ๊กสุมาตามีกลิ่นหอม ได้โพสต์ภาพพร้อมสอบถามความคิดเห็นต่อเพื่อนๆสมาชิกในเพจพวกเราคือผู้บริโภคว่า สั่งจิ้มจุ่มจากร้านหนึ่งผ่านแอปในราคา 459 บาท ผมควรทำไงดีครับ ซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกแชร์ลงโซเชียล ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆ นานา บางก็มองว่าช่วงนี้หมูแพงวัตถุดิบต่างๆ พาเหรดกันขึ้นราคาน่าเห็นใจร้าน หากผู้บริโภคคิดว่าไม่เป็นธรรมแนะนำให้ฟ้อง สคบ. แต่ก็มีจำนวนไม่น้อยที่มองว่าแพงไป ชุดนี้ไม่น่าเกิน 200 หรือกำเงิน 459 บาทไปซื้อทำกินเองคุ้มกว่า ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่าหนุ่มผู้บริโภครายนี้ได้เปิดใจกับทางทีมข่าวช่อง 3 ว่า ตนสั่งอาหารผ่านแอปมีเมนูจิ้มจุ่มรวมมิตรชุดละ 459 บาท กับก้อยมะนาวราคา 80 บาท โดยเมนูจิ้มจุ่มรวมมิตรมีเนื้อสัตว์ 1 ถุง น้ำซุป 1 ถุง และผักถุงเล็ก 1 ถุง โดยร้านดังกล่าวเป็นร้านอาหารใกล้บ้านมากินกับแม่ แล้วพนักงานมาส่งอาหารที่บ้าน และแม่เป็นคนรับ พอแม่เปิดดูวัตถุดิบเมนูจิ้มจุ่มก็ตกใจ สงสัยทำไมน้อยมากจึงต้องเรียกตนเองมาดู โดยตนเองได้นำภาพมาแชร์ลงกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค จุดประสงค์เพื่อที่จะให้ทางร้านอาหารได้เห็นและติดต่อกลับมา แต่ก็ไม่ติดต่อกลับมาเลย แต่ไม่ประสงค์เอาเรื่องกับร้านอาหารแต่อย่างใด ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณครับ